สวัสดีครับ ผมตั้มนะครับจากช่อง Bitcoin ลงทุนบอย คลิปนี้ก็อยากจะมาพูดถึงนะครับตัว Bitcoin นะว่า Scenario นะครับที่จะไปถึง 100,000 เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อ BTC นะครับกับ Scenario ที่เป็น Hard Landing นั้นเนี่ยจะมีหน้าตาเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ก็เพื่อนๆถ้าเข้ามาแล้วนะครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ช่อง Bitcoin ลงทุนบอยด้วยนะครับแล้วก็ทักทายกันมาได้นะว่าภาพและเสียงชัดหรือเปล่านะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับก็เช่นเคยนะครับคลิปนี้ไม่ใช่คำแนะนำทางด้านการเงินหรือว่าทางด้านการลงทุนนะครับก็เป็นเพียงข้อมูลเบื้องต้นนะที่มาแชร์เพื่อนๆนะเพื่อจะสามารถไปหาข้อมูลเพิ่มเติมได้จากตรงนี้นะครับ พูดถึงตัว Bitcoin เองนั่นเนี่ยอย่างที่ผมพูดไปในหลายคลิปที่ผ่านมานะครับส่วนใหญ่การวิ่งขึ้นลงนะของตัว Bitcoin นั้นเนี่ยแน่นอนก็ต้องอาศัยตัวสภาพคล่องนะครับที่ไหลเข้ามาในตลาดคริปโตนะครับเชื่อมโยงกับนโยบายทางการเงินของทางเฟดด้วยนะถ้าเกิดเป็นช่วงที่เป็น QE นะครับหรือว่ามีสภาพคล่องเพิ่มเข้ามานั้นเนี่ยตัว Bitcoin นะครับก็ง่ายนะที่จะวิ่งขึ้นไปนะครับรวมถึงตัว Altcoin ด้วยนะครับแต่ว่าในช่วงที่เป็น QT หรือว่าการดึงสภาพคล่องลงแบบนี้นั้นเนี่ยส่วนใหญ่แล้วสภาพคล่องก็จะไหลนะครับจากตัวคริปโตที่มี Market Cap ต่ำนะไปหาคริปโตที่มี Market Cap ที่สูงนะครับอย่างตัว Bitcoin นะครับแต่นอกจากเรื่องของสภาพคล่องแล้วนั้นเนี่ยก็มีเรื่องของสภาพคล่องในตัวตลาดคริปโตเองนะที่วันนี้อยากจะมาลองพูดคุยกันนะก็คือตัว Ethereum นะตัว Ethereum เองนั้นเนี่ยถ้าเราจะดูนะสัดส่วนการครองตลาดในตลาดคริปโตเนี่ยประมาณสักเกือบ 18% นะ 17.54% นะครับก็เป็นรองนะตัว Bitcoin นะดังนั้นถ้าตัว Ethereum นะครับมีมูลค่าที่ย่อตัวนะต่ำลงไปนะกว่าเทียบในมูลค่าของตัว Bitcoin นั้นเนี่ยก็จะเสริมสภาพคล่องนะครับให้กับตัว Bitcoin นะครับให้ตัว Bitcoin สามารถที่จะพุ่งขึ้นไปได้อีกนะครับเหมือนที่เกิดขึ้นในอดีตที่ผ่านมานะวันนี้อยากจะ ลองมาแชร์ข้อมูลตรงนี้นะให้เพื่อนๆดูกันหน่อยนะ ซึ่งถ้าจะดูข้อมูลนะครับตอนนี้นั้นเนี่ย จะลองดูข้อมูลนะตัว Ethereum นะเทียบในมูลค่าของตัว Bitcoin นะถ้าเกิดเราดูข้อมูลของตัว Ethereum เทียบในมูลค่าของตัว Bitcoin เนี่ย Ethereum เองนั้นเนี่ยทำจุดสูงสุดที่ต่ำลงมาเรื่อยๆนะเรียกว่าทำ Higher Low นะตั้งแต่ช่วงปลายปี 2022 นะตั้งแต่ The Merge แล้วนะลงมาเรื่อยๆเลยนะเทียบในมูลค่าของตัว Bitcoin นะครับซึ่งนะก็คล้ายๆนะกับที่เคยเกิดขึ้นในอดีตที่ผ่านมานะครับในช่วง cycle ปี 2017 แล้วก็ 2018 นั่นเนี่ย Ethereum ก็ทำ Higher Low มาโดยตลอดนะเทียบในมูลค่าของตัว Bitcoin นะแล้วก็ถ้าเทียบนะกับในปี 2015-2016 กันเนี่ย Ethereum ก็ทำ Higher Low นะครับมาโดยตลอดเหมือนกันนะนั่นก็คือสิ่งที่เราเห็นนะครับในช่วงแต่ละ cycle ที่ผ่านมานะครับสำหรับตัว Ethereum เทียบในมูลค่าของตัว Bitcoin นะแล้วก็สิ่งหนึ่งนะที่เราต้องมาดูกันนะว่า Ethereum นั้นเนี่ยจะ หลุดนะครับที่แนวรับตรงนี้หรือเปล่านะเหมือนที่เคยเกิดขึ้นในช่วงปี 2019 นะครับแล้วก็ในปี 2016 นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นตรงนี้นั้นเนี่ยในปี 2019 แล้วก็ปี 2016 นะครับเกี่ยวกับปี 2017 นั้นเนี่ย มีทั้ง สนับสนุนนะครับให้ Bitcoin เป็น เรียกว่าเป็น bull case แล้วก็ bear case นะครับร่วงแล้วก็วิ่งขึ้นไปเหมือนกันนะครับลองมาดูในกรณีทั้ง2กรณีกันบ้างนะซึ่งถ้าเกิดผมจะ overlay นะครับราคาของตัว Bitcoin นะครับกลับเข้ามาในกราฟนี้นะครับ ก็จะสังเกตเห็นนะว่า สวัสดีเพื่อนๆด้วยนะครับ เพื่อนๆเข้ามาแล้วนั้นเนี่ยก็ลองทักทายกันมาดูนะว่าเสียง และภาพชัดเจนหรือเปล่านะครับ โอเคกลับมาต่อนะซึ่งจริงๆในเคสตรงนี้เนี่ยถ้าเทียบนะกับตัว Ethereum นะครับ ก็จะสังเกตเห็นว่า มีทั้งกรณีที่เป็น bull case นะแล้วก็เป็น bear case ในช่วงที่ตัว Ethereum เนี่ยทะลุนะครับที่แนวรับตรงนี้นะครับในปี 2016 แล้วก็ปี 2019 นะครับซึ่งลองมาดูนะครับกับในปี 2016 ก่อนนะในปี 2016 นั้นเนี่ย Ethereum นะครับหลุดที่แนวรับตรงนี้นะครับแต่ว่าจะสังเกตเห็นนะว่าช่วง Ethereum ที่หลุดที่แนวรับตรงนี้เนี่ยตัวเส้นสีส้มนะก็คือราคาของตัว Bitcoin นะครับ ยังพุ่งขึ้นไปได้ต่อนะยังพุ่งขึ้นไปต่อนะครับในช่วงที่หลุดแนวรับตรงนี้นะครับแล้วก็ช่วงที่ตัว Ethereum หลุดที่แนวรับตรงนี้นั้นเนี่ย ตัว Bitcoin นะครับราคาของตัว Bitcoin นั้นเนี่ยอยู่ที่ประมาณ700ประมาณสัก700เหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับต่อ BTC นะนั่นก็คือเป็น bull case นะครับแต่ว่าในกรณีที่เป็น bear case นะสังเกตเห็นในช่วงปี 2019 นะในช่วงที่ Ethereum นะหลุดที่ แนวรับตรงนี้นั้นเนี่ย จะสังเกตเห็นว่าช่วงที่ Ethereum หลุดที่แนวรับตรงนี้นะจะ mark จุดสูงสุดนะของตัว Bitcoin นะ Bitcoin วิ่งขึ้นมานะถึงจุดที่ หลุดที่แนวรับตรงนี้นั้นเนี่ย หลังจากนั้นก็ย่อตัวนะต่ำลงมานะจริงๆทั้ง2 scenario นี้นั้นเนี่ยมีเหตุผลที่สนับสนุนทั้ง2 scenario เลยนะครับจริงๆผมจะเริ่มที่ ในกรณีที่เป็น bull case ก่อนนะในปี 2016 นั้นเนี่ยถ้าเกิดเราจะดูนะในปี 2016 มีสิ่งนะครับที่คล้ายนะครับกับปี 2023 ครับเกี่ยวกับปี 2024 อยู่เหมือนกันนะครับในปี 2016 นั้นเนี่ยสังเกตเห็นว่าเส้นสีส้มนะครับ ก็คือราคานะของตัว Bitcoin สังเกตเห็นว่าในช่วงปี 2016 เนี่ยราคาของตัว Bitcoin จะขดอยู่ที่ประมาณตรงนี้นะครับอยู่ที่ประมาณสัก 200 เหรียญดอลลาร์สหรัฐนะต่อ BTC นะประมาณ 200 กว่าเหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อ BTC นะครับซึ่งก็คล้ายนะกับช่วงปี 2023 เหมือนกันนะที่ขดที่ประมาณตรงนี้นะที่ระดับประมาณ 20,000 เหรียญดอลลาร์สหรัฐนะต่อ BTC นะครับซึ่งก็เพิ่มขึ้นไปจากตรงนี้ประมาณ 100 เท่าเลยนะแล้วก็หลังจากนั้นในปี 2016 กันเนี่ยตัว Bitcoin เองขดนะที่ประมาณตรงนี้นะที่ประมาณ สักประมาณ 400 เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อ BTC นะครับคล้ายๆกับตัว Bitcoin ในช่วงนี้เหมือนกันนะที่ ขดอยู่ตรงนี้นะครับในช่วงประมาณสัก 400 เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อ BTC นะครับเพิ่มขึ้นไปประมาณ 100 เท่านะ แล้วก็ในช่วงนะที่ในปี 2016 นะครับในช่วงที่ตัว Ethereum เทียบในมูลค่าของตัว Bitcoin หลุดนะที่แนวรับตรงนี้นั้นเนี่ย Bitcoin เองตอนนั้นนะราคาพุ่งไปอยู่ที่ประมาณสัก 700 นะครับระดับประมาณสัก 700 เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อ BTC นะก็คือจุดตัดอยู่ที่ประมาณตรงนี้นะครับ ดังนั้นถ้า Bitcoin ทำซ้ำเหมือนกับที่เคยเกิดขึ้นในปี 2016 นั้นเนี่ยก็มีโอกาสนะที่จะ วิ่งขึ้นไปได้ต่อนะครับแล้วก็ในช่วงปี 2016 นั้นเนี่ยถึงแม้ว่าตัว Ethereum เทียบในมูลค่าของตัว Bitcoin จะอยู่ในจุดที่ต่ำที่สุดแล้วเนี่ย ตัว Bitcoin ยังพุ่งขึ้นไปได้ต่ออยู่นะครับ แต่สิ่งที่แตกต่างกันนะกับระหว่างปี 2024 กับปี 2016 ก็คือตัว Fed Rate นะครับในช่วงนั้นเนี่ยที่ Bitcoin วิ่งขึ้นไปต่อนะดอกเบี้ยนะครับของ Fed นั้นอยู่ที่ระดับประมาณ 0.5% นะแต่ตอนนี้เองเนี่ยดอกเบี้ยของ Fed อยู่ที่ระดับประมาณ 5% 5.5% นะครับซึ่งก็ขึ้นไปประมาณ 10 เท่านะครับดังนั้นนี่ก็คือสิ่งที่เหมือนนะครับแล้วก็สิ่งที่ต่างนะถ้าเทียบกับไซเคิลปี 2023 กับในช่วงปี 2016 นะครับแต่ถ้าเกิดเราจะดูนะเทียบกับปี 2019 นะครับในช่วงที่ตัว Ethereum นะหลุดนะที่แนวรับตรงนี้นะเทียบกับปี 2019 นะซึ่งในปี 2019 เนี่ย ก็มีสิ่งที่เหมือนนะกับคล้ายๆกับปี 2023 เหมือนกันนะครับจะสังเกตเห็นนะว่า ในปี 2019 กับปี 2024 สิ่งที่เหมือนกันก็คือว่าเป็นช่วงนะที่เฟดมีการค้างดอกเบี้ยไว้สูง แบบนี้นะครับ คล้ายกันนะจะสังเกตเห็นตรงนี้นะครับ แล้วก็สิ่งที่ เหมือนกันจะสังเกตเห็นว่าในช่วงที่เฟดมีการค้างดอกเบี้ยแล้วก็หยุดไว้นั้นเนี่ย เส้นสีส้มราคาของตัว Bitcoin วิ่งขึ้นไปนะครับวิ่งขึ้นไปนะนั่นก็คือสิ่งที่เหมือนกันนะครับ ในช่วงนี้ปี 2014 นะครับจะสังเกตเห็นปี 2019 กับปี 2024 นะในช่วงที่เฟดมีการค้างดอกเบี้ยไว้แบบนี้เนี่ยตัว Bitcoin วิ่งขึ้นไปต่อนะครับนี่คือสิ่งที่เหมือนกันนะของปี 2024 แล้วก็ปี 2019 นะครับแล้วก็ในปี 2019 เนี่ยทันทีที่เฟด นะครับมีการลดดอกเบี้ยนะครับครั้งแรกนะ ตรงนี้นั่นเนี่ย ราคานะของตัว Bitcoin ย่อตัวนะครับต่ำลงมานะตรงนี้ก็ต้องมาลุ้นกันนะครับว่า จะเหมือนกับปี 2016 นะหรือว่าเหมือนกับปี 2019 นะครับ <coughs> ซึ่งในแง่ของการค้างดอกเบี้ยของเฟดนั่นเนี่ยก็ต้องมาลุ้นกันนะว่าเฟดจะค้าง ไปได้อีก นานแค่ไหนนะตลาดเองนะตอนแรกเองเปิดมาก็มองว่าเฟดน่าจะมีการลดดอกเบี้ยช่วงเดือนมีนาคมปีนี้นะครับแล้วก็หลังจากนั้นพอข้อมูลทางเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกาออกมาเนี่ยก็ขยับมาเป็นเดือนพฤษภาคมนะครับแต่พอข้อมูลทางด้านเศรษฐกิจออกมาตอนนี้ก็ขยับไปที่เดือนมิถุนายนแล้วนะต้องมาลุ้นกันว่าโดยเฉพาะวันศุกร์นี้นะจะมีการประกาศตัวเลขอัตราการว่างงานของสหรัฐอเมริกานะครับต้องมาดูกันว่าระดับ จะเพิ่มขึ้นไปหรือเปล่านะปัจจุบันอยู่ที่ระดับประมาณ 3.7% นะครับ ซึ่งก็ไม่มีใครตอบได้นะอาจ จะลดดอกเบี้ยนะครับช่วง มิถุนายนนี้นะครับหรือว่า อาจจะค้างไปจนถึงปลายปีจนถึงปี 2025 ก็เป็นได้นะเพราะว่า จริงๆเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็ดูเหมือนจะยังตัวเลขต่างๆยังดูเหมือนจะยังแข็งแกร่งอยู่นะเงินเฟ้อยังอยู่ระดับ 3% กว่าอยู่นะครับ โอเคนั่นก็เป็นข้อมูลนะที่ อยากจะเอามาลองแชร์เพื่อนๆดูนะครับใน scenario ที่เป็น ลักษณะ bull case นะแล้วก็ bear case นะครับกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะครับในช่วง ปี 2016 กับเทียบนะกับปี 2016 แล้วก็ปี 2019 นะครับ ในปีนี้เองนั้นเนี่ยแน่นอนนะก็ในช่วงต้นปีมีการเปิดนะครับตัว Spot Bitcoin ETF มาหลายๆคนก็ คิดว่าตัว Spot Bitcoin ETF นั้นเนี่ยจะเป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่จะดันนะให้ราคา Bitcoin เนี่ยกลับไปทำสามารถที่จะไปทำ all time high ได้นะครับ ซึ่ง จริงๆหลายๆคนก็คงจะเห็นนะครับว่ามีการเปรียบเทียบตัว Spot Bitcoin ETF กับตัว Gold ETF เหมือนกันนะ ซึ่งตัว Gold ถ้าเราไปเปรียบเทียบตัว Spot Bitcoin ETF นะกับ Gold เนี่ยก็ค่อนข้างมองเป็น bull run เหมือนกันนะเพราะว่าหลังจากที่ทองคำมีการเปิดเทรดแบบ ETF นั่นเนี่ยราคาทองคำก็พุ่งขึ้นไปนะแต่ว่า วันนี้เองผมอยากจะลองมาเปรียบเทียบในอีกแง่มุมหนึ่งหน่อยนะครับที่ กับตัว QQQ นะ QQQ นั้นเนี่ยเป็นตัว ETF นะครับของหุ้นเทคโนโลยีนะครับ Index ของตัว หุ้น NASDAQ นะครับ ลองมาดูกันหน่อยนะว่าในช่วงที่ ตัว Spot NASDAQ ETF หรือว่าตัว QQQ เนี่ยเปิดตัวนะครับมี ความเหมือนหรือว่าแตกต่างกันยังไงนะกับตัว Bitcoin นะครับตัว QQQ เองเนี่ย QQQ ETF นะครับซึ่งเป็น Spot นะครับ ETF หุ้นเทคโนโลยีนะหุ้น Index ตัว NASDAQ นะครับ เปิดตัวประมาณช่วงเดือนมีนาคมปี 1999 นะครับ1ปี นะครับ1ปีก่อนการเลือกตั้งประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกานะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราจะดูตอนนั้นเนี่ยในช่วงที่ตัว QQQ เปิดตัวนั้นเนี่ย ราคาอยู่ที่ประมาณสัก 49 นะครับ49 เหรียญนะ จริงๆคล้ายกับตัว Bitcoin เหมือนกันนะครับตัว Bitcoin เองช่วงที่เปิดต้นปี Spot Bitcoin ETF Bitcoin เองอยู่ราวๆประมาณ 40,000 เหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับต่อ BTC นะ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยใช้เวลานะประมาณสัก ปีกว่านะครับ378 วันนะปีนิดๆนะครับ ตัว QQQ เนี่ยพุ่งขึ้นไปประมาณสัก 137% นะ แล้วก็ราคาจุดสูงสุดนั้นเนี่ยอยู่ที่ประมาณเกือบ120นะครับ120 เหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับ มีความคล้ายกันอยู่เหมือนกันนะครับในช่วงที่เปิดตัว QQQ เนี่ยราคาอยู่ที่49 เหรียญ Bitcoin นะครับตอนที่เปิดตัวนั้นเนี่ยราคาอยู่ที่ประมาณ 40,000 เหรียญนะครับแล้วก็ไปจบที่ช่วงปี 2000 นะซึ่งก็เป็นปีที่ มีการเลือกตั้งประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกาเหมือนกันนะคล้ายๆกับปีนี้ปี 2024 นะที่ เป็นปีที่มีการเลือกตั้งประธานาธิบดี ของสหรัฐอเมริกาเหมือนกันนะดังนั้นถ้า Bitcoin ทำซ้ำเหมือนที่ QQQ เคยทำนั้นเนี่ยก็อาจจะได้เห็นนะราคาของตัว Bitcoin นั้นเนี่ยเป็นเลข 6 หลักได้ในปีนี้เหมือนกันนะครับ แต่สิ่งที่น่ากลัวหลังจาก ที่ ราคา QQQ พุ่งทำจุดสูงสุดนั้นเนี่ย หลังจากนั้นนะครับตัว QQQ ย่อตัวต่ำลงมานะครับ ประมาณสักลบ 83% นะ ภายใน 2 ปีกว่านะครับ ก็คือในช่วงประมาณปี 2000 ครับเกี่ยวกับปี 2001 นะซึ่งก็เป็นช่วง ตัว .com bubble นะครับเกิด recession เกิดขึ้นนะครับ มีการย่อตัวต่ำลงมาแล้วก็ กว่าจะกลับขึ้นไปถึงจุดเดิมได้นั้นเนี่ยใช้เวลา จนถึงประมาณปี 2016 เลยนะครับ ใช้เวลาประมาณ 16 ปีนะก่อนที่ ETF QQQ เนี่ยจะ พุ่งขึ้นไปจุดเดิมนะครับ นี่ก็คือ worst case scenario นะที่ อาจจะเกิดขึ้นก็ได้นะครับกับตัว หุ้นเทคโนโลยีนะ ซึ่งตัวคริปโตเองนะครับตัว Bitcoin ตัวคริปโตเองเนี่ยค่อนข้างที่จะ วิ่งขึ้นลงนะครับตามหุ้นเทคโนโลยีเหมือนกันนะ ดังนั้นถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นนั้นเนี่ยแน่นอนนะโดยเฉพาะตัว altcoin เนี่ยอาจจะมีโอกาสที่จะร่วงไปได้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ โอเคนะก็คงเป็นข้อมูลนะที่ผมอยากจะเอามาแชร์ให้เพื่อนๆฟังวันนี้ครับ มีเพื่อนๆถามมาว่า bull run รอบนี้ถึงปีไหน จริงๆถ้าเทียบนะครับกับข้อมูลทางสถิตินั้นเนี่ย ปกติแล้ว bull run นะ จะยาวไปจนถึง 1 ปีนะครับก่อน 1 ปีหลัง Bitcoin halving นะซึ่งถ้าเกิดเราดู ข้อมูลในอดีตที่ผ่านมานะ Bitcoin ROI นะครับหลังจาก Return on Investment นะหลังจาก มีการ halving นั้นเนี่ยจะสังเกตเห็นว่าในช่วง cycle อย่างเช่นเส้นสีส้มนะครับก็คือ cycle ที่มีการ halving ในปี 2020 หลังจาก Bitcoin halving นั้นเนี่ยยังวิ่งขึ้นไปได้ต่อนะ ในช่วงปี 2020 เนี่ยยังวิ่งขึ้นไปได้ต่ออีกประมาณสัก 7 เกือบ 8 เท่าเลยนะครับในหลังราคานะที่ ในช่วงที่ราคา halving นะครับ แล้วก็ในช่วง halving ในปี 2016 นะ หลังจากปี 2016 ปี 2017 Bitcoin ยังวิ่งขึ้นไปได้ต่อนะตามเส้นสีแดงนะครับดังนั้นถ้าทำซ้ำในอดีตนะก็ ปี 2025 นั้นเนี่ยอาจจะวิ่งขึ้นไปได้ต่อนะครับแต่ความเสี่ยงก็ยังมีอยู่นะโดยเฉพาะในเรื่องของ recession นะครับ ที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับ โอเค ถ้าเพื่อนๆไม่มีคำถามอะไรแล้วนะเนี่ย มีเพื่อนบอกมาว่าเช็คมาหลายๆเพจ bull run รอบนี้อาจจะจบเร็ว ก่อนสิ้นปีนี้ ถามว่ามีความเป็นไปได้ไหมก็ ผมให้ดูกราฟนี้นะครับ กราฟนี้ก็คือ จุด peak หนึ่งนะครับ ไปหาอีกจุด peak หนึ่งนะ all time high ก่อนหน้านะครับ ไปหาอีก all time high หนึ่ง เส้นสีส้มก็คือ cycle ล่าสุดนะครับที่ทำ all time high ในช่วงปลายปี 2021 นะ ส่วน จุดเริ่มต้นนั้นเนี่ยก็คือก่อนหน้านั้นคือทำ all time high ในช่วงประมาณต้นปลายปี 2017 ครับคาบเกี่ยวกับ ต้นปี 2018 นะจะสังเกตเห็นเส้นสีเขียวก็คือ cycle ที่เราอยู่ปัจจุบันนี้นะ จริงๆ cycle ที่เราอยู่ปัจจุบันนี้นั่นเนี่ย ห่างจาก all time high เดิมประมาณสัก 8% นะหรือ ประมาณ 0. ราคาอยู่ที่ประมาณ 0.29 เท่านะของราคาที่ all time high เดิมหรือห่างจาก all time high เลยประมาณ 8% นั่นแหละ ซึ่งถ้าเกิดเราเทียบกับ cycle ก่อนหน้านี้ค่อนข้างที่จะ ไปล่วงหน้านะครับกว่า2 cycle ที่ผ่านมาอยู่เหมือนกันนะครับ ใน2 cycle ที่ผ่านมานะครับในช่วงที่ Bitcoin อยู่ต่ำกว่า all time high เดิมประมาณสัก 8% นั้นเนี่ยอย่างช่วง cycle ก่อนหน้านี้นะอยู่ที่ประมาณสัก จุดนี้เลยนะครับ ประมาณวันที่ 1085 นะครับหลังจาก all time high ก่อนหน้านี้นะครับ ดูจากกราฟนี้ก็มีความเป็นไปได้อยู่นะครับที่ตามข้อมูลทางสถิตินะ โดยเฉพาะถ้าเกิดมันเกิด recession เกิดขึ้นภายในช่วงปลายปีนี้คาบเกี่ยวกับ ปี 2025 เนี่ยก็มีความเป็นไปได้ที่อาจจะ ดึงตัว Bitcoin ให้ย่อตัวต่ำลงมาก็เป็นได้นะครับ มีเพื่อนถามว่า ตอนบูรันเหรียญจะขึ้นประมาณกี่เท่าของรอบที่แล้ว จริงถ้าเป็น Bitcoin เองนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราดูข้อมูลตัว ROI นะครับที่เป็น year to date นะ ในปี 2020 ในปี 2020 นั้นเนี่ยก็คือปีที่ Bitcoin halving เหมือนกันนะครับ จบที่ประมาณ 4 เท่านะของช่วงเปิดราคาตอนต้นปีนะครับ ปีนี้ก็ค่อนข้างที่จะแตกต่างจากครั้งอื่นๆนะเพราะว่ามี Spot Bitcoin ETF นะครับ แต่อย่างที่ผมบอกนะ ถ้ามันเป็นเหมือนกับในช่วงที่ ETF QQQ เปิดตัวนะครับก็อาจจะแล้วก็เกิด recession เกิดขึ้นนั้นเนี่ย ก็มีความเสี่ยงนะที่อาจจะย่อตัวต่ำลงมาก็เป็นได้นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงมีข้อมูลมาแชร์เพื่อนๆฟังเท่านี้ก่อนครับผมก็คงจะมาไลฟ์เอาข้อมูลต่างๆมาแชร์เพื่อนๆฟัง บ่อยๆนะครับ ก็วันนี้คงมีข้อมูลเท่านี้ครับยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ช่อง Bitcoin ลงทุนบอยด้วยนะครับสำหรับเพื่อนคนไหนที่อยากจะสมัครนะเป็นผู้สนับสนุนช่องก็สามารถกดสมัครนะเป็นผู้สนับสนุนช่องได้ใต้คลิปวิดีโอนี้ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ